ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1001 อันตรายรอบด้าน เพราะใช้จวนที่ขุนนางสูงศักดิ์ของต้าจิ้นเพิ่งสร้างขึ้นใหม่ที่แถบชานเมืองของเมืองหลวงกรมโยธาตกแต่งและปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็สามารถใช้งานได้แล้ว ดังนั้นการสร้างสำนักศึกษาสตรีของเมืองหลวงจึงดำเนินไปอย่างราบรื่นวันที่ 30 เดือน 8 รัชศกหยวนเหอปีที่ 1 บรรดาขุนนางในราชสำนักต่างส่งบุตรสาวของตัวเองไปร่ำเรียนในสำนักศึกษา เสินเทียนจือนั่งรับประทานอาหารรวมกับไปชิงเหยียนอยู่ฝั่งตรงข้ามหญิงสาวพลางรายงานเรื่องความยิ่งใหญ่ของสำนักศึกษาสตรีให้ไปชิงเหยียนฟัง บุตรสาวของขุนนางในราชสำนักเริ่มเข้าเรียนเป็นกลุ่มแรก เมื่อสำนักศึกษาสตรีขยายใหญ่ขึ้นจะสามารถรับสตรีเข้ามาศึกษาได้มากขึ้นพะยะค่ะเสินเทียนจือกล่าว ไปชิงเหยียนพยักหน้ารบกวนใต้เท้าเสินดูแลเรื่องการขยายสำนักศึกษาให้ด้วย ฝ่าบาทเว่ยจงเดินเข้าไปใกล้ไปชิงเหยียนจากนั้นกล่าวเสียงเบาเหยียนออกมาขอเข้าเฝ้าดูเหมือนเขาต้องการอำลากลับแคว้นซีเหลียงแล้วพะยะค่ะ เสินเทียนจือเห็นเหตุการณ์จึงรีบวางตะเกียบในมือลงใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดมุมปากจากนั้นลุกขึ้นเดินไปยังกลางท้องพระโรงเพื่อทำความเคารพไปชิงเหยียน ฝ่าบาทกระหม่อมรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วกระหม่อมขอตัวก่อนพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนพยักหน้าจากนั้นใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดมุมปากรบกวนใต้เท้าเสินดูแลเรื่องโครงร่างสำนักศึกษาที่กำลังขยายใหญ่ด้วยข้าคงไม่ตรวจดูแล้ว เสินเทียนจือทำความเคารพไปชิงเหยียนอีกครั้งจากนั้นเดินออกไปจากตำหนักใหญ่ เก็บอาหารได้ไปชิงเหยียนวางผ้าเช็ดหน้าลงจากนั้นรับน้ำจากชุนเถามากลั้วปาก เมื่อจัดการเรื่องทุกอย่างเสร็จเมื่อชุนเถาและถงมัวมัวเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้ไปชิงเหยียนเสร็จเว่ยจงและชุนเถาจึงเดินตามไปชิงเหยียนไปพบเหยียนอ๋องหลี่จือเจี๋ยที่ตำหนักรับรอง ภายในตำหนักหลี่จือเจี๋ยกำพัดกรรมของตัวเองแน่นวันนี้เขาจะพยายามเพื่อซีเหลียงเป็นครั้งสุดท้ายในเมื่อต้าเยี่ยนกล้าบอกเขาหวังนั่งนาคผีแห่งหลงตีคือคนของตระกูลไปเหตุใดเขาจะนำข่าวนี้มาบอกจักรพรรดินีแห่งต้าโจวบ้างไม่ได้หากเขาสามารถยุให้ต้าเยี่ยนและต้าโจวทำสงครามกันได้ซีเหลียงก็จะปลอดภัยชั่วคราว เขาจะพยายามอย่างสุดความสามารถเป็นครั้งสุดท้ายหากยังไม่ได้ผลเขาคงต้องกลับไปหาวิธีอื่นที่ซีเหลียง เมื่อได้ยินเสียงรายงานของขันที หลี่จือเจี๋ยรีบลุกขึ้นยืนทำความเคารพไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนมองไปทางหลี่จือเจี๋ยที่ก้มหน้าด้วยสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีแวบหนึ่ง จากนั้นเดินเข้าไปในตำหนักเหยียนอ๋องไม่ต้องมากพิธี ได้ยินว่าเหยียนอ๋องมาอำลาเราอย่างนั้นหรือ หลี่จือเจี๋ยโค้งกายคำนับอย่างนอบน้อมเมื่อได้ยินเสียงไปชิงเหยียนนั่งลงเขาจึงยืดกายตรงพยักหน้าพลางกล่าวขึ้นบัดนี้ต้าเยี่ยนอยู่ที่เมืองหลวงต้าโจวต่อเพราะเรื่องการแต่งงานเชื่ออไมตรีทว่าซีเหลียงอยู่ที่นี่เพียงเพราะเรื่องสัญญาพันธมิตรทว่ากระหม่อมทราบข่าวเรื่องหนึ่งมากระหม่อมลังเลอยู่เกือบเดือนจึงตัดสินใจมาทูลลาฝ่าบาท หากฝ่าบาทมีพระประสงค์จะทำสัญญาพันธมิตรกับซีเหลียงได้โปรดส่งทูตของต้าโจวตามกระหม่อมกลับไปทำสัญญาที่อวินจิงด้วยเถิดพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนมองไปทางหลี่จือเจี๋ยที่แซงทำท่าทีจริงจังแวบหนึ่งหญิงสาวหัวเราะออกมาเบาๆจากนั้นเอ่ยถามเป็นเพราะเรื่องที่อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนบอกเหยียนอ๋องว่าอ๋องหน้ากากผีคือคนตระกูลไปอย่างนั้นหรือ หลี่จือเจี๋ยเงยหน้าขึ้นทันที เมื่อเห็นสีหน้าประหลาดใจของหลี่จือเจี๋ยไปชิงเหยียนลูบนิ้วลงบนที่วางแขนของเก้าอี้จากนั้นกล่าวยิ้มยิ้ม ต้าเยี่ยนทำสัญญากับหลงตีว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสงครามระหว่างหลงตีและซีเหลียงเป็นเวลา3 ปีเพื่อให้หอรองตีปล่อยกองทัพต้าเยี่ยนคืนให้ต้าเยี่ยน ต้าเยี่ยนไม่สามารถหาข้ออ้างโจมตีซีเหลียงได้ข้าขอเดาว่าอ๋องเก้าแห่งเต้าเหยียบเหนียบอ๋องว่าวิธีที่ซีเหลียงจะรักษาแคว้นของตัวเองไว้ได้คือการยอมเป็นรัฐบรรณาการของต้าเยี่ยนใช่หรือไม่ ฝ่ามือของหลี่จือเจี๋ยชื้นไปด้วยเหงื่อเขาสงสัยกระทั่งว่าไปชิงเหียนแอฟังเรื่องที่เขาและอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนสนทนากันอยู่ที่ศาลาริมน้ำด้วยยศชอส ท้อโชหรือ เหยียนอ๋องถูกต้าเยียนข่มขู่จนหวาดกลัวจึงคิดกลับไปเกลี้ยกล่อมให้จักรพรรดินีแห่งซีเหลียงยอมเป็นรัฐบรณาการของต้าเยี่ยนอย่างนั้นหรือไปชิงเหยียนรับถ้วยน้ำชากระเบื้องสีฟ้าใสที่ชุนเถาส่งให้มาด้วยสีหน้าเรียบเฉยเมื่อเห็นชุนเถาส่งสัญญาณให้ไปชิงเหยียนจึงโบกมือให้หลี่จือเจี๋ยนั่งลงเหยียนอ๋องนั่งดื่มชาก่อนเถิด หลี่จือเจี๋ยยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไปชิงเหยียนไม่ได้บังคับหญิงสาวทำเพียงกล่าวยิ้มยิ้มยังไม่ต้องกล่าวว่าจักรพรรดินีแห่งซีเหลียงจะยอมตกลงเป็นรัฐบรรณาการของต้าเยี่ยนหรือไม่ทว่าตระกูลสูงศักดิ์ทั้ง8ที่มีอิทธิพลควบคุมซีเหลียงอย่างแท้จริงจะยอมตกลงอย่างนั้นหรือต่อให้อ๋องหน้ากากผีแห่งหลงตีจะคือคนของตระกูลไปจริงอย่างที่อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนกล่าว เช่นนั้นหากซีเหลียงยอมเป็นรัฐบรรณาการจริงซีเหลียงยอมสวามิภักดิ์กับต้าโจไม่ดีกว่าหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่จือเจี๋ยยิ่งรู้สึกแย่ที่ซีเหลียงอ่อนแอถึงเพียงนี้เขาเม้มปากเล็กน้อยในที่สุดก็ยอมนั่งลงบนที่นั่งถัดจากไปชิงเหยียน เหยียนอ๋องคิดเช่นไรลองบอกมาให้ข้าฟังได้ ไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม หลี่จือเจี๋ยรู้สึกว่าบัดนี้ซีเหลียงกำลังเผชิญกับอันตรายรอบด้านทั้งภายในและภายนอกแคว้นเขาเงยหน้ามองไปทางไปชิงเหยียนด้วยรอยยิ้มขมขื่นจากนั้นกล่าวขึ้นดูเหมือนว่าเงื่อนไขในการทำสัญญาพันธมิตรของฝ่าบาทจะทรงเปลี่ยนไปอีกแล้วนะพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้มในเมื่อหลงตีคือพวกเดียวกันกับต้าโจว ในเมื่อต้าเยี่ยนเสนอให้ซีเหลียงเป็นรัฐบรรณาการของต้าเยี่ยนเหตุใดต้าโจวจะเสนอเช่นนั้นบ้างไม่ได้ หลี่จือเจี๋ยหลับตาลงในหัวเต็มไปด้วยคำว่าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนกำลังทำร้ายเขา หากยอมเป็นรัฐบรรณาการแคว้นย่อมดับสูญหลี่จือเจี๋ยไม่กล้าเป็นคนตัดสินใจทำร้ายซีเหลียงเช่นนี้พะยะค่ะหลี่จือเจี๋ยหยัดกายตรงจากนั้นทำความเคารพไปชิงเหยียนกระหม่อมจึงทำได้เพียงมาทูลลาฝ่าบาทกลับไปร่วมเป็นร่วมตายกับซีเหลียงพะยะค่ะ เหยียนอ๋องไม่จำเป็นต้องรีบร้อนข้าส่งน้องชายสามไปชิงชีของข้าไปยังเมืองหวินจิงเพื่อเจรจาเรื่องสัญญาพันธมิตรกับจักรพรรดิแห่งซีเหลียงงอแล้วคำนวณดูจากเวลาเขาคงกำลังเดินทางกลับมาต้าโจวแล้วเหยียนอ๋องรอฟังข่าวอยู่ที่ต้าโจวก่อนดีกว่า ไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม หลี่จือเจียตะลึงเขานึกถึงเรื่องที่อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนกล่าวว่าไปชิงฉีมุ่งหน้าไปยังหนานเจียงทั้งๆที่เพิ่งกลับมาถึงเมืองหลวงขึ้นมาได้ที่แท้ไปชิงฉีเดินทางไปอวินจริงอย่างนั้นหรือ เหตุใดจึงไม่ได้ยินฝ่าบาทตรัสถึงเรื่องนี้ก่อนหน้านี้พะยะค่ะหลี่จือเจียขมวดคิ้วแน่นพลางเอ่ยถาม แน่นอนว่าเพื่อป้องกันต้าเยี่ยนสืบรู้เรื่องไปชิงเหยียนวางถ้วยชาในมือลงบนโต๊ะ ฝ่าบาทส่งทูตไปยังซีเหลียงเพราะต้องการให้จักรพรรดินีแห่งซีเหลียงยอมเป็นรัฐบรรณาการของต้าโจวหรือพะยะค่ะหลี่จือเจียมองไปทางไปชิงเหยียนนิ่งกระหม่อมสามารถทูลฝ่าบาทได้เลยว่าจักรพรรดินีของกระหม่อมไม่มีทางยอมแน่นอนพะยะค่ะ จะตกลงหรือไม่พวกเรารอฟังข่าวก็พอ เหยียนอ๋องกลับซีเหลียงไปตอนนี้ก็ทำสิ่งใดไม่ได้อยู่ต้าโจวต่อยังสามารถรับมือกับต้าเยี่ยนได้บางทีอาจสามารถปรึกษากับอ๋องหน้ากากผีแห่งหลงตีได้ด้วยว่าสามารถยุติสงครามระหว่างสองแคว้นได้หรือไม่ไปชิงเหยียนก้มหน้าเป่าไอร้อนในถ้วยน้ำชาราวกับไม่ใส่ใจเรื่องนี้แม้แต่น้อยเหยียนอ๋องลองชิมดูสักนิดเถิดนี่คือชาอวินอู้ที่เซียวเซียนเซิงมอบให้ข้า ข้าจำได้ว่าเซียวเซียนเซิงไม่เคยส่งชาชั้นดีเช่นนี้ไปขายที่กิจการของเขาในซีเหลียงเลย แม้จะดูเหมือนเป็นคำกล่าวลอยๆทว่าหลี่จือเจียเริ่มเกิดความลังเล บางทีเขาอาจลองปรึกษาเรื่องสัญญาสงบศึกกับอ๋องหน้ากากผีได้ตามหลักแล้วแคว้นอ่อนแอร่วมกันต่อต้านแคว้นแข็งแกร่งเหตุใดหลงตีจึงกัดซีเหลียงไม่ปล่อยเช่นนี้บางทีอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนอาจใช้เรื่องนี้หลอกให้เขาเชื่อว่าอ๋องหน้ากากผีคือคนของตระกูลไป เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนฉลาดทว่าไม่เคยเอ่ยถามเรื่องนี้กับอ๋องหน้ากากผีแห่งหลงตีอย่างจริงจังต่อหน้าเขาเลยสักครั้ง เมื่อคิดได้ดังนี้หลี่จือเจียลุกขึ้นยืนด้วยท่าทีที่พยายามทำให้ดูปกติที่สุดจากนั้นโค้งกายทำความเคารพไปชิงเหยียนอย่างไม่รีบร้อน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1002คิดเช่นเดียวกัน หลี่จือเจียเงยหน้าขึ้นจากนั้นกล่าวอย่างไม่รีบร้อนในเมื่อเป็นเช่นนี้กระหม่อมจะรอให้ทูตของต้าโจวเดินทางกลับมาจากซีเหลียงก่อนแล้วค่อยมาทูลลาฝ่าบาทอีกครั้งพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้มได้ ชุนเถามองแผ่นหลังของหลี่จือเจียเดินจากไปพลางถูฝ่ามือของตัวเองเข้าหากันไม่หยุด เห็นได้ชัดว่าหญิงสาวร้อนใจมาก เมื่อหลี่จือเจียก้าวเท้าออกไปจากตำหนักและหายลับไปจากสายตาไปชิงเหยียนจึงถามขึ้นเป็นอันใดไป ชุนเถารีบกล่าวกับไปชิงเหยียนคุณหนูใหญ่เซียวเซียนเซิงมาขอพบคุณหนูใหญ่เจ้ากะ ในสายตาของชุนเถาแม้เซียวหลงเหยียนจะเคยยื่นมือช่วยเหลือตอนตระกูลไปตกที่นั่งลำบากหลายครั้งทว่าชายหนุ่มล้ำเส้นเกินไปเขาคืออันธพาลที่เคยบุกรุกเข้าไปในห้องนอนของคุณหนูใหญ่ ทว่าชุนเถารู้สึกเหมือนจะได้ยินข่าวว่าคุณหนูใหญ่มั่นหมายกับเซียวหลงเหยียนแล้วไม่รู้ว่านี่คือเรื่องจริงหรือไม่ช่วงนี้นางมัวแต่เรียนรู้กฎเกณฑ์ในวังหลวงจึงไม่มีเวลาถามคุณหนูใหญ่ให้ชัดเจน ชุนเถารู้สึกร้อนใจบัดนี้คุณหนูใหญ่ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีแล้วหากคุณหนูใหญ่มีใจให้เซียวหลงเหยียนจริงๆพวกเขาควรรีบแต่งงานกันจะได้ไม่ตกเป็นที่ครหาของผู้อื่น ไปชิงเหยียนลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพยักหน้าหญิงสาวนั่งหยัดกายตรงพลางจัดแขนเสื้อของตัวเองให้เรียบร้อยเชิญเซียวเซียนเซิงเข้ามาได้ ชุนเถาเชิญเซียวหลงเหยียนเข้ามาในตำหนักขณะที่ชุนเถากำลังจะเดินตามหลังเซียวหลงเหยียนเข้าไปด้านในกลับถูกเว่ยจงขวางไว้เสียก่อน แม่นางชุนเถาบ่าวอย่างพวกเราไม่ต้องเข้าไปด้านในหรอก ตอนที่ชุนเถาเข้ามาในวังเป็นครั้งแรกถงหมัวมัวกำชับว่านางยังไม่คุ้นชินกับกฎเกณฑ์ในวังหลวงให้นางฟังคำสั่งของเว่ยจงทุกอย่างเมื่อเห็นประตูตำหนักถูกขันทีสี่คนดึงปิดลงแม้ชุนเถาจะร้อนใจทว่าสุดท้ายก็ได้แต่พยักหน้าและยืนเฝ้าอยู่หน้าตำหนักกับเว่ยจง ภายในตำหนัก ไปชิงเหยียนนั่งตัวตรงอยู่ด้านในหญิงสาวเห็นเซียวหลงเหยียนในชุดสีขาวคาดเข็มขัดหยกขาวเดินเข้ามาด้านในจากนั้นโค้งกายทำความเคารพนางอย่างนอบน้อมไปชิงเหยียนยกชาขึ้นจิบเล็กน้อยพลางกล่าวขึ้นนั่งลงเถิด คุยกับหลี่จือเจียรู้เรื่องแล้วหรือไม่หลี่จือเจียยินดีสวามิภักดิ์กับต้าเยี่ยนหรือต้าโจวมากกว่ากันเซียวหลงเหยียนเดินตรงเข้าไปหาไปชิงเหยียน เขาน่าจะอยากเจรจาร่วมมือกับหลงตีเพื่อต่อต้านต้าโจวและต้าเยี่ยนมากกว่าไปชิงเหยียนวางถ้วยชาลง ตอนที่เซียวหลงเหยียนบอกฐานะที่แท้จริงของอ๋องหน้ากากผีว่าคือคนตระกูลไปให้หลี่จือเจียรับรู้ชายหนุ่มส่งเยเว่สือมาส่งข่าวให้ไปชิงเหยียนรับรู้ในวังแล้ว ส่วนเขาลงมือทำในเวลาเดียวกัน ไปชิงเหยียนโมโหอยู่พักหนึ่งไม่นานก็สงบลง เมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้วการบันดาลโทสะคือเรื่องที่ไร้ประโยชน์ที่สุดหญิงสาวต้องคิดหาวิธีรับมือโดยเร็วที่สุดเมื่อสงบลงหญิงสาวจึงคิดหาวิธีที่ต้าโจจะได้ประโยชน์มากที่สุด ต่อมาไปชิงเหยียนส่งหลูผิงไปบอกเรื่องนี้ให้อาวีรับรู้ด้วยตัวเอง ไปชิงเหยียนคิดว่าตอนนี้อาวีอยู่ที่เมืองหลวงของต้าโจถึงแม้ข่าวฐานะที่แท้จริงของอาวีแพร่กลับไปยังหลงตีอย่างมากต้าโจก็แค่นำทัพบุกไปยึดหลงตีก็เท่านั้น หลงตีเป็นแคว้นที่เคารพผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเมื่ออ๋องหน้ากากผีออกคำสั่งย่อมมีคนมากมายทำตามคำสั่งของเขาแน่นอน บัดนี้ต้าเยี่ยนทำสัญญากับหลงตีว่าจะไม่ยกทัพบุกซีเหลียงเป็นเวลา3 ปีพวกเขาย่อมหาเรื่องให้ต้าโจวุ่นวายเป็นธรรมดาอย่างน้อยในเวลา3 ปีนี้ควรให้ต้าโจและหลงตีสู้รบกันเองเช่นนี้ซีเหลียงจะได้มีเวลาพักหายใจเมื่อครบ3 ปีต้าเยี่ยนจะได้ยกทัพบุกโจมตีซีเหลียงได้ เซียวหลงเหยียนคืออ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนเขาทำเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอันใด ไปชิงเหยียนเข้าใจเซียวหลงเหยียนทว่าไปชิงเหยียนเริ่มรู้สึกหวาดระแวงชายหนุ่มขึ้นมาหลายวันมานี้ชายหนุ่มมาขอเข้าพบไปชิงเหยียนหลายครั้งทว่า หญิงสาวไม่เคยพบหน้าเขาเลยสักครั้งโดยอ้างว่ากำลังยุ่งอยู่กับการจัดการระบอบการปกครองใหม่และการสร้างสำนักศึกษา อีกประการหนึ่งคือไปชิงเหยียนกำลังวางแผนรับมือกับต้าเยี่ยนใหม่ ไปชิงเหยียนเคยคิดว่าสงครามทำลายชีวิตทหารและชาวบ้านโดยเปล่าประโยชน์ระบอบการปกครองใหม่ส่วนใหญ่ของไปชิงเหยียนได้มาจากจีโฮ่ทว่าความคิดหลายอย่างค่อนข้างแตกต่างกันอีกทั้งความสัมพันธ์ระหว่างนางและเซียวหลงเหยียนทำให้นางปฏิบัติต่อต้าเยี่ยนแตกต่างออกไป เดิมทีไปชิงเหยียนคิดว่าจะต่อสู้กับต้าเยี่ยนด้วยระบอบการปกครองโดยกำหนดระยะเวลา5 ปีการปกครองของแคว้นใดทำให้ชาวบ้านมั่งคั่งแคว้นแข็งแกร่งเมื่อสองแคว้นรวมเป็นหนึ่งแคว้นนั้นจะได้เป็นใหญ่เหนืออีกแคว้นเช่นนี้ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะสงครามทหารจะได้ไม่ต้องตายเปล่า ทว่าไปชิงเหยียนลืมไปว่าตระกูลมู่หลงเป็นเจ้าแผ่นดินต้าเยี่ยนมาทุกสมัยพวกเขามีปณิธานอยากรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งตระกูลมู่หลงทำเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านทว่าข้อแม้ก็คือตระกูลมู่หลงต้องเป็นใหญ่ที่สุดในใต้ล่า ก่อนหน้านี้ไปชิงเหยียนไร้เดียงสาเกินไปอาจเป็นเพราะไปชิงเหยียนเกิดมาในตระกูลเล็กๆอย่างตระกูลไปหญิงสาวได้รับการสั่งสอนให้ปกป้องและรักชาวบ้านส่วนเซียวหลงเหยียนเกิดในราชวงศ์เขาได้รับการสั่งสอนให้ควบคุมอำนาจของราชวงศ์ให้มั่นคงสอนว่าควรคานอำนาจในราชสำนักได้เช่นไร ไปชิงเหยียนวางแผนรับมือกับต้าเยี่ยนผิดไปทว่าหญิงสาวไม่กลัวการตระหนักรู้ว่าผิดและแก้ไขให้ทันเวลาคือสิ่งสำคัญที่สุดครั้งนี้ถือเป็นการเตือนครั้งแรกไปชิงเหยียนจึงสามารถแก้ไขแผนการรับมือกับต้าเยี่ยนได้ทันท่วงทีหญิงสาวควรหยิบยกเรื่องนี้มาเจรจากับอ๋องเก้ามู่หลงเหยียนอย่างจริงจังสักครั้งในฐานะจักรพรรดินีแห่งต้าโจว แม้อ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนจะมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะนางได้แม้ทั้งสองแคว้นจะทำสัญญาเป็นพันธมิตรกันทว่าต้าโจวต้องเตรียมพร้อมที่จะทำศึกกับต้าเยี่ยนตลอดเวลา เซียวหลงเหยียนหยิบยาที่นำมาให้ไปชิงเหยียนออกมาจากอกจากนั้นวางลงบนโต๊ะด้านหน้าไปชิงเหยียนชายหนุ่มยืนอยู่ด้านข้างหญิงสาวพลางกล่าวขึ้นอาเป่าเจ้าและข้าเคยสัญญากันไว้ว่าจะไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง ข้าคืออ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนข้าต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของต้าเยี่ยนเป็นหลัก การเปิดเผยฐานะที่แท้จริงของอ๋องหน้ากากผีเป็นประโยชน์ต่อต้าเยี่ยนข้าจึงทำ Novel PDF ทว่าข้ายอมรับว่าข้าไม่ได้คำนึกถึงความปลอดภัยของอ๋องหน้ากากผีเลยเซียวหลงเหยียนคิดว่าไปชิงเหยียนไม่ยอมพบหน้าเขาในช่วงหลายวันมานี้เพราะกำลังโกรธเขาอยู่บัดนี้อ๋องหน้ากากผีควบคุมหลงตีได้แล้ว อ๋องแห่งหลงตีจะได้พบหน้าหรือสนทนากับผู้ใดล้วนขั้นอยู่กับการตัดสินใจของอ๋องหน้ากากผี เจ้ากังวลเกินไป เจ้าควรเชื่อในความสามารถของคนตระกูลไป ที่สำคัญการบอกเรื่องนี้ให้หลี่จือเจียรับรู้หากไม่บีบจนซีเหลียงยอมสวามิภักดิ์ต่อต้าเยี่ยนเขาก็ต้องยอมสวามิภักดิ์ต่อต้าโจวเช่นนี้พวกเราจะรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งได้รวดเร็วขึ้น ถึงแม้จะไม่สำเร็จอย่างน้อยก็ถือว่าได้ลองแล้ว ค่อยทำสงครามกันทีหลังก็ยังไม่สายเซียวหลงเหยียนกล่าวเสียงนุ่ม ไปชิงเหยียนวางถ้วยชาลงมือลงที่ข้าไม่พบหน้าท่านในช่วงหลายวันมานี้ไม่ใช่เพราะข้ากำลังโกรธท่าน ท่านคืออ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยน ท่านทำเพื่อประโยชน์ของต้าเยี่ยนไม่ใช่เรื่องผิดอันใด ข้าคือจักรพรรดินีแห่งต้าโจวข้าต้องทำใจให้สงบลงเพื่อเปลี่ยนแผนรับมือกับต้าเยี่ยนใหม่ คำนึงว่าแผนการใดมีประโยชน์ต่อต้าโจวมากที่สุดท่านนั่งลงก่อนเถิดพวกเรามาเจรจากันในฐานะอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนและจักรพรรดินีแห่งต้าโจว เซียวหลงเหยียนเห็นแววตาของไปชิงเหยียนสงบราบเรียบไม่มีความรู้สึกอื่นใดปะปน ไปชิงเหยียนเป็นคนเด็ดเดี่ยวเซียวหลงเหยียนคิดเอาว่าควรเจรจาเรื่องนี้กับไปชิงเหยียนเช่นเดียวกันเขาจึงพยักหน้าข้าก็คิดเช่นนั้น เช่นนั้นเชิญอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนนั่งลงก่อน พวกเรามาเจรจากันอย่างละเอียดไปชิงเหยียนกล่าว เซียวหลงเหยียนพยักหน้ายิ้มยิ้มจากนั้นเดินไปนั่งบนที่นั่งถัดจากไปชิงเหยียน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ